สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วง FC ละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆที่ YouTube Pacharapapon และสวัสดีคุณผู้ชมทาง Facebook Fanpage ละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆด้วยนะครับ วันนี้มาติดตามกันนะครับ จะมีความคืบหน้าของละคร 3 เรื่อง เป็นละครพื้นบ้าน 3 เรื่องใหม่นะครับ รวมถึง question mark ดินเชื่อว่าหลายคนมีคำถามในใจเหมือนๆกันเลย อันนี้ดูจากการมาแสดงความคิดเห็น และหลายคนก็ส่งข้อความมาคำถามเดียวกันเกือบทุกวันเลยที่ดินเจอเนี่ยบางคนไปเจอหน้าก็ถามคำถามนี้ครับ เมื่อไหร่จะได้ดูพระสุธนมโนรา เมื่อไหร่จะกลับมาออกอากาศ ตอนนี้ผ่านมา 11 สัปดาห์แล้วนะครับ นับตั้งแต่สามเศียรตัดสินใจนำแก้วหน้าม้ามาออกอากาศแทน เพราะว่าถ่ายพระสุธนมโนราไม่ได้ จากสถานการณ์โควิด -19 นะครับ แล้วเมื่อไหร่ล่ะ ตอนนี้มองดูเหมือนจะคลี่คลายเหมือนจะดีขึ้น เอาละครนี้ไม่กลับมาอีกเหรอ มีการปลดล็อกมาตรการต่างๆที่เคยมีนะครับ มีการยกเลิกเคอร์ฟิว ไม่พบผู้ติดเชื้อ ในประเทศนะครับ เกิน 14 วันละ เกินมาหลายวันแล้วด้วย เอาแล้วทำไมละครยังไม่กลับมา เรื่องนี้นะครับดินสอบถามสัมภาษณ์ไปที่คุณหลอดคุณสยมสังบริบุตรผู้อำนวยการผลิตนะครับ ก็ให้คำตอบที่ชัดเจนบอกว่าตอนนี้ยังต้องรอให้สถานการณ์โควิดนิ่งก่อนนะครับ นิ่งก่อนตรงนี้เข้าใจเลยอย่างที่บอกไปตอนต้น โอเคดูภาพรวมเหมือนจะดีขึ้น ผู้คนเริ่มออกไปใช้ชีวิตกันนะครับ ร้านค้าอะไรต่างๆเริ่มเปิดนะครับ ปลดล็อกอะไรต่างๆ แต่คุณผู้ชมครับยังใหม่ๆอยู่ นิ่งคืออันนี้ดินเข้าใจว่าต้องรอให้แบบว่า มั่นใจว่าเฮ้ยมันจะไม่มีรอบ2อีกนะ มันจะไม่กลับมาอีกคือมันหายไปเลยอะ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์อะ ดินเข้าใจแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นนี้เป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุดนะครับ รอให้นิ่งก่อนแล้วกลับมาจริงๆคำตอบนี้คุณหลอดให้สัมภาษณ์แล้วก็ตอบไว้ชัดเจนในคลิปก่อนหน้านี้แล้วเหมือนกันนะครับ บอกว่าคือถ้าปลอดภัยแล้วเดี๋ยวกลับมาแน่นอน กลับมาออกอากาศก็คือแก้วหน้าม้าก็คือตัดจบไปเลยแบบนั้นนะครับอันนี้ชัดเจนเคลียร์นะครับ เมื่อไหร่จะได้ดูรอให้สถานการณ์โควิดนิ่งก่อน ปลอดภัยจริงๆ เป็นคำตอบที่เข้าใจได้และเข้าใจสถานการณ์ด้วย อันนี้ดินเข้าใจนะครับคุณผู้ชม มาสู่ประเด็นที่2ก็คือตอนนี้เนี่ยเริ่มเดินหน้าถ่ายทำละครพระสุธนมโนราแล้ว ถ่ายทำกันมาประมาณ2สัปดาห์ นะครับ ถ่ายทำแล้ว ถามว่า ทำงานยากขึ้นหรือเปล่า อันนี้คุณลอยบอกว่าคือการถ่ายทำละครตอนนี้เนี่ย ก็ ยังให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยนะครับ ต้องมีมาตรการคือเป็นไปแบบปลอดภัยจริงๆอ่ะ ยังต้องระวังเรื่องนี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้น การทำงานมันก็อาจจะไม่เหมือนเดิมเหมือนที่ผ่านๆมาอย่างที่ คือไม่มีโควิดอ่ะ แต่อันนี้คือเราก็ต้องแบบปลอดภัยอ่ะ ต้องทุกอย่างเป็นมาตรการต่างๆที่มีออกมานะ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนด้วย ทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วหลังจากนี้ล่ะ คือพอโควิดมาเราเห็นเลยนะว่ามีปัญหาคือเนี่ยละครที่ถ่ายทำไปออกอากาศไปถ่ายทำไปออกอากาศไปละครพื้นบ้านเนี่ย ติดขัดเลยต้องหยุดชะงักเนี่ยต้องเอาละครเก่ามาออกอากาศเนี่ย นี่คือสิ่งที่โอ้ไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็คงจะเป็นสต็อกตอนนี้คือเริ่มเดินหน้าถ่ายทำพระสุธนมโนราละ รอให้นิ่งจริงเพราะฉะนั้นก็จะเป็นสต็อกเก็บไปดินว่าดีนะครับ ดีคือ เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้าคือมันไม่เหมือนละครแบบอื่นๆคือมันมีหลายเรื่องแต่นี่คือมีค่ายเดียวที่ทำ มีค่ายเดียวที่ทำแล้วแบบเป็นทีละเรื่องละเรื่องไปเนี่ยมีปัญหามานี่เราเห็นภาพเลยนะเพราะฉะนั้นจากนี้เราคงจะได้เห็น สต็อกด้วยคงจะได้เห็นสต็อกมากขึ้น นะครับก็น่าจะช่วยได้เยอะเลยแล้วอาจจะได้เห็นความละเอียดหรืออะไรต่างๆที่ดินเชื่อว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่มาจากแบบสอบถามที่คุณผู้ชมเคยทำและส่งเข้าไปนะครับ สิ่งนี้ น่าจะมีส่วนเหมือนกันเพราะฉะนั้นแนวทางหลังจากนี้ก็คงจะเป็นเหมือนกับเราได้เห็นละครที่เป็นสต็อกแล้วก็หวังแล้วก็ส่งกำลังใจให้เขาแบบได้มีสต็อกมากขึ้นด้วยนะครับมาถึง Big Surprise หรือว่าโปรเจกต์ละครพื้นบ้าน3เรื่องที่ดินเคยบอกไว้นะครับก็ถามความคืบหน้าไปคุณหลอดบอกงี้ครับบอกว่าตอนนี้ กำลังจะเริ่มถ่ายทำทั้ง3เรื่องครับก็แปลว่าน่าจะควบคู่ไปกับพระสุธนมโนราคือก่อนหน้านี้มีการเตรียมงานเตรียมอะไรมาพร้อมละเสร็จสรรพหมดละนะครับแล้วก็มาเจอโควิดซะก่อนเพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังจะเริ่มถ่ายทำครับชัดเจนนะครับคุณผู้ชมแต่ถามว่าเรื่องอะไรคุณผู้ชมหลายคนก็แสดงความคิดเห็นกันมาก่อนหน้านี้ก็เยอะนะครับคุณหลอดก็เลย อุบไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชมคุณหลอดบอกว่าเดี๋ยวถ้าเริ่มถ่ายทำคงทราบว่าเป็นละครเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวเกิดการเปลี่ยนแปลงก็ชัดเจนเพราะว่าเดี๋ยวเกิดบอกไปแล้วเกิดเปลี่ยนขึ้นมาเดี๋ยวก็จะมีคำถามมีนั่นมีนี้อีกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูทีเดียวเลยคุณผู้ชมเน้นเชื่อว่าก็อีกไม่นานเดี๋ยวน่าจะได้ทราบเดี๋ยวน่าจะได้เห็นภาพกันแล้วนะครับ สุดท้ายนี้นะครับคุณหลอดฝากถึงคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับบอกว่าอย่างนี้ครับพระสุธนมโนรากำลังเริ่มเดินหน้าถ่ายทำขอแฟนๆเป็นกำลังใจให้นักแสดงและทีมงานถ่ายทำได้อย่างราบรื่นปลอดภัยด้วยนะครับอยู่ในโควิดที่ยังไม่มีวัคซีนยารักษานี่ก็ระทึกนะครับ ก็ส่งกำลังใจนะครับคุณผู้ชมอยากพูดถึงพระสุธนมโนรายังไงอยากส่งความคิดถึงหรือว่าอยากจะบอกไปถึงนักแสดงทีมงานของค่ายสามเศียรนะครับกับละครเรื่องนี้ด้วยก็ได้ก็ส่งไปให้เต็มที่เลยนะครับคุณผู้ชมสามารถพิมพ์บอกได้นะครับยินเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะได้เข้ามาอ่านด้วยนะครับอดใจรอหน่อยแล้วก็เข้าใจกับสถานการณ์นี้นะครับ รอให้นิ่งนิ่งจริงๆเดี๋ยวพวกเราได้ดูพร้อมกันสำหรับพระสุธนมโนราตอนที่9นะครับวันนี้ดินไปแล้วนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับแล้วก็คุณผู้ชมสามารถกด Subscribe ที่ช่อง Pacharapapon ได้วันนี้สวัสดีครับ